เหมาะสมที่สุดเลยฮะเอาละฮะส่งเสียงกรี๊ดได้อีกครั้งหนึ่งแล้วสวัสดีครับวอ โอ้โห
สวัสดีทุกคนครับสวัสดีครับ
เย้
ครับ
เดี๋ยวให้วอทักทายแฟนๆอีกรอบหนึ่งคิดถึงไหมบอกได้นะคิดถึงนะบอกได้ไหมบอกได้เลย
เฮ้ยคุณมีคำเชื่อมเหรอ
คำเชื่อ
สวัสดีสวัสดีนะครับทุกๆคนทุกๆอ่ะไม่มีอ่ะ สวัสดีครับทุกๆคนนะครับ
ไม่เป็นไร เย้
ครับผม
หล่อไหม น่ารักไหม สุดยอดเจอกี่ครั้งเนี่ยวอก็น่ารักแบบนี้ตลอดเลยนะจริงๆมองวอแรกๆว่าน่ารักนะแต่พอมองไปสักพักตกหลุมรักเฉยเลย
ครับ นี่ ถ้าผมรู้จะเจอคนเนี่ยผมเตรียมมุกมาเยอะนะเนี่ยอันนี้ไม่ได้ตั้งตัวเลย
จริง ผมชอบ ผมชอบวอมากเลยถ้าผมรู้ว่าจะเจอคนอย่างนี้นะฮะผมเป็นคนดีคนหนึ่งครับวออ่ะเดี๋ยวเชิญวอนั่งนิดหนึ่งฮะอ่า
ครับครับ นั่งเลยครับ
วันนี้ต้องบอกได้เลยนะครับว่า หล่อไหมดีไหมอ่ะถ้าหล่อต้องใช้กระเป๋าแบรนด์อะไร แฟนคลับคุณที่สุดจริงๆวอ
วัยรุ่น taste ดีจริงๆครับ
วัยรุ่น taste ดี สุดยอดมากๆเลยนะครับโหวันนี้นี่รู้สึกดีใจนะเพราะว่าผมเชื่อว่าถ้าพูดถึงแบรนด์ anello นะวอเนาะเราช่วงวัยรุ่นเนี่ย มันต้องต้องเคยได้ใช้อ่ะ
ครับผม
สักหนึ่งใบสองใบแต่ผมอยากจะให้คุณมีเป็นใบที่หนึ่งใบที่สองใบที่สามนะน้องวอเนาะเพราะว่าเขาไม่ได้มีแค่ทรงเดียวเขามีหลายทรง
ใช่ครับ
ใช่ไหมเดี๋ยวถามความรู้สึกก่อนความรู้สึกแรกเลยนะฮะที่ตัววอเองครับได้มาร่วมงานกับ anello Thailand ได้มาเป็นส่วนหนึ่งและเป็นส่วนสำคัญด้วยความรู้สึกแรกรู้สึกยังไงครับวอ
รู้สึกรู้สึกดีใจแล้วก็ตื่นเต้นครับแล้วก็งงมากคือ เอาจริงๆผมเป็นน่าจะ เป็นผู้ใช้แบบ ใช้มานานมากอะใช้มานานประมาณ
อืมอืมอืม
ตั้งแต่เราเรียนมหาลัยเลยฮะแต่ว่าไม่คิดไม่ฝันว่ากระเป๋าใบที่เราพกไปทุกที่จะนำพาให้เรามาเป็น
จริงจริง อืม
brand ambassador ทุกวันนี้นะฮะ
อืม
ก็รู้สึกดีใจมากเลย
อืม
งงมากเลยฮะ
อืมอืม คือจริงๆต้องต้องชื่นชมผู้บริหารด้วยครับมีวิสัยทัศน์มากเลยนะคือเราไม่ได้แบบจะเลือกใครก็ได้
ครับ
มาเป็น brand ambassador ครับคือคนนั้นที่เลือกมาจะต้องอย่างน้อยต้องคือต้องมีความผูกพันกับแบรนด์ใช้จริงแล้วก็เป็นแบรนด์ loyalty แบบแบบวอลนี่แหละใช่ไหมฮะ เพราะว่าพี่ได้ข่าวว่าวอเนี่ยใช้กระเป๋า anello เนี่ยใช้จนคุ้มมากๆสายเนี่ยเปื่อยจนขาดแฟนคลับเห็นซื้อใบใหม่ให้วอยังบอกเลยว่าเดี๋ยวขอใช้ใบเดิมให้มันพังที่สุดก่อนครับเอาปรบมือสิฮะโอ้โห อันนี้ผมสืบมาเป็นเรื่องจริงไหม
ก็ก็จริงครับก็คือมันมีกระเป๋าใบหนึ่งที่ผมติดมากๆเลยก็คือ
จริง อืม
anello นี่แหละแล้วเขาก็น่าจะเลิกผลิต
อืม
รุ่นนั้นไปแล้วด้วยแล้วมันใช้ดีมากๆแล้วมันทนมากก็ก็เหมือนที่บอกแหละครับว่าถ้าพังรอพังก่อนแล้วค่อยเปลี่ยนเป็นกระเป๋าอีกใบหนึ่ง
อืม อืม
แต่มันไม่พังสักทีอะ
ไม่พังใช่
ใช้มาสักสามปี ค่อนข้างเออทนมากเลยครับ
ทน ทนมากฟังก์ชันก็ดีแล้วก็ตอบโจทย์ด้วยก็ใช้มาเรื่อยๆจนแฟนคลับก็เห็นว่าวอแบบพกไปทุกที่ทุกเวลาไปกองถ่ายไปถ่ายโฆษณาไปออกอีเวนต์วอก็ต้องพกไป
ใช่ครับ ครับผม
ใช่ไหมฮะจนแฟนคลับรู้สึกว่าเฮ้ยต้องเปลี่ยนใบใหม่ให้แล้วแหละก็เลยรวมเงินกันซื้อ anello ให้นะครับแต่วอก็ยังไม่ใช้นะครับเพราะว่าวอเขาไม่ชอบใช้ของของใครแต่ว่าเขาอยากใช้ใจร่วมกับพวกคุณไง
เอ้ย กระซิบสักมุกหนึ่งได้ไหมผมก็อยากเท่แบบคุณบ้างอะ
ได้ได้ได้ <laughs> เดี๋ยวจดให้
แล้วพอมีแล้วคุณบอกมาเลยนะแล้วผมก็ค่อยพูด
ได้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 แต่ว่ามันเป็นเรื่องจริงครับคือตัววอเองก็ใช้
โอเค
anello อยู่แล้วใช่ไหมฮะ
ครับ
แล้วก็ในเรื่องของฟังก์ชันด้วยนะครับผมคือจริงๆแล้วเนี่ยมันมีฟังก์ชันที่หลากหลายแล้วก็ตอบโจทย์ใช่ไหมวอนอกจากตัววอจะชอบเรื่องของสีสันอ่ะอันดับแรกก็จะต้องชอบในเรื่องของภาพลักษณ์ก่อน
อืมครับ
สีสวยน่ารักแต่พอใช้ไปแล้วชอบอย่างอื่นอะไรอีกของ anello ฮะ
คือด้วยความที่
อืม
อ่ะถ้างั้นตอบใน ฐานะที่เรียนออกแบบมาแล้วกันครับก็คือกระเป๋าหรือว่าเครื่องตกแต่งอะไรเนี่ยมัน
อืม อืม
มันก็มีฟังก์ชันของมันนอกจากความสวยงาม
อืม อืม
มันคือบ่งบอกว่าเราเป็นคนยังไงได้บ้างกระเป๋าไหนที่ดูเท่มันก็จะ
อืม
เปิดความเท่ของเรากระเป๋าไหนที่ดูแบบเป็นกันเองก็จะเปิดความเป็นกันเองของเรา
อืม
แต่ว่ากระเป๋า anello ผมรู้สึกว่า คือเขาถูกสร้างมาเพื่อ ลุคอะไรก็ได้อะที่แบบไม่ใช่ไม่ใช่ดึงความโดดเด่นว่านี่ฉันคือกระเป๋าที่แบบเท่มากหรือว่า
อืม
เจ๋งมากแต่ว่า
อืม
ฉันจะเป็นกระเป๋าที่แบบอยู่กับคุณไปกับคุณได้ทุกที่อะไรเงี้ยซึ่งซึ่งผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างจะเป็นแบบ
อืมอืม
Japanese style มากเลยอะ
อืม
ที่แบบ ฟอร์มที่ที่มีฟังก์ชันทุกอย่างที่แบบไม่ใช่ดีไซน์ขึ้นมาแล้วมัน แล้วมันแบบเพื่อความสวยงามอย่างเดียวแต่ว่ามันมีฟังก์ชันการใช้งานครบครับก็เลยผมก็เลยรู้สึกว่าเออสิ่งนี้เหมาะกับเราน้อยแต่มันมากใช่ครับ
อืมจริงกำลังจะบอกเลยว่าเราจะแต่งมินิมอลก็ได้นะวอเนาะ
ครับ
วันไหนเราอยากจะเป็นแฟชั่นจ๋าๆหน่อยมันก็จะมีแบบสีกับแบบที่มันเข้า
ใช่ครับมีหลายคอลเลกชันมีหลายแบบให้เลือกคือมัน match กับทุกอย่างที่เราเป็นได้ครับ
อืม อืมอืมอืมวันนี้เรามี sales booth ด้วยนะครับ
ครับ
ใครที่อยากจะลองแวะเวียนไปนะครับติดไม้ติดมือกลับบ้านไป ฝั่งนู้นนิดนึงครับวอครับฝั่งนู้นโบกไม้โบกมือนะฮะอ่าก็สามารถที่จะวันนี้เป็นเจ้าของ anello ได้ครับเรามีรุ่นที่เป็น Exclusive ด้วย
ครับ
นะครับผมจริงๆเรามีหลายช่องทางเดี๋ยวเราจะเล่าให้ฟังว่ามีช่องทางไหนบ้างเผื่อท่านไหนไม่สะดวกมาที่ช็อปหรือว่าที่นี่เนี่ยก็สามารถช็อปออนไลน์ได้นะครับเอาล่ะ ความรู้สึกแรกครับที่ ได้ข่าวว่าเราเองจะต้องมีส่วนร่วมในการออกแบบ รู้สึกยังไงบ้างครับ
รู้สึกดีใจมากๆครับที่
อืม
จะได้ใช้วิชาที่เรียนมาสักที
อืม
ก็คือ เป็นน่าจะเป็นแบรนด์ แรกๆต้นๆเลยมั้งที่ให้ผม
อืม
มีส่วนแบบเยอะมากในการออกแบบผลิตภัณฑ์หรือคอลเลกชันคอลเลกชันหนึ่งครับก็รู้สึกสนุกมากๆที่เราได้ใส่ไอเดียเข้าไปได้มีส่วนร่วมเข้าไปในงานชิ้นนี้ในคอลเลกชันชิ้นนี้นะครับใช่
อืม อืม อืมอืม อืม อืมก็ออกแบบในเรื่องของตัว ลวดลาย
ใช่ครับแล้วก็
อืม
เหมือนจะเป็นกล่อง box set เฉพาะที่ทำร่วมกับผม
box set อืมใช่ใช่
ก็ผมก็จะมีวาดรูปลงไปด้วยแล้วก็ในธีมที่แบบ
อืม
เป็นสีสันสดใสหรือว่าความสนุกการเดินทางอะไรเงี้ยเราก็ใส่ไอเดียเข้าไปความหมายเข้าไปแล้วก็เรื่องโทนสีอะไรก็เลือกมาแบบที่ตัวเองชอบเลยครับ
อืม ครับครับ ก็แสดงออกถึงความเป็นตัวตนของวอด้วยนะ
ครับ
ใช่ไหมฮะแต่คราวนี้พูดถึงการทำงานกับทีมงานของ anello นิดนึงเป็นไงทีมงานเราน่ารักไหมทำงานง่ายไหม
น่ารักน่ารักน่ารักแล้ว
เขาก็ปล่อยปล่อยให้วออิสระเลยใช่ไหม
ใช่ครับแล้วก็ก็เราก็จะคุยกันแบบประชุมกันว่าเอ้ยอยากทำอะไรเขาจะมีไอเดียคร่าวๆมาไว้ก่อนแล้วก็
อืม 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 อืม
scope เราว่าให้วาดรูปในแนวไหนหรือว่าอะไรซึ่งเขาเขาไม่ได้
อืม
fix เลยว่าจะต้องวาดอะไรลงไปเราแค่แบบวาดอะไรเขาก็เออรู้สึกโอเคหมดเลย
อืม อื
ก็ดีดีเราก็ชอบครับถ้าเกิดออกแบบมาให้มันเป็นตัวเราที่สุดเราก็เออได้ได้ออกแบบเป็นตัวเราแบบแทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับใช่ครับ
ม อืม ครับผม ก็ทำงานแบบมีความสุข
ครับ
แล้วก็เหมือนกับเหมือนวอเองก็ได้เปิดประสบการณ์ใหม่ๆด้วยใช่ไหมเออดีมากนะครับเพราะว่าเราเห็นวออ่าเล่นซีรีส์ร้องเพลงซะส่วนใหญ่แต่เนี่ยก็เหมือนเป็นนักออกแบบเต็มตัวแล้วก็ได้ใช้วิชาที่เรียน
ใช่ครับผม
มาเต็มที่จริงจนออกมาเป็นรุ่นที่มัน exclusive มาก
ใช่ครับ
ครับเดี๋ยวขึ้นจอให้ดูได้ไหม
ได้ครับ
บอกครับนี่ครับอวดผลงานนิดนึงฮะคือต้องบอกได้เลยครับว่ารุ่น
ก็คือนี่แหละไม่มีอะไร
ไม่ยัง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 แป๊บหนึ่งสิฮะรอ
อ๋อ
artwork ก่อนนะฮะ
ใจร้อนไง
ใจร้อนนี่โอ้ยน่ารักอ่ะน่ารักเนาะคือปกติ anello เนี่ยจะแบบเป็นสีสีพื้นไปเลยอย่างผมใช้สีดำสีน้ำตาลเข้มสีเทาอะไรเงี้ยแต่นี่มันเป็นสีแบบมัสตาร์ดสี
ครับ
turquoise blue ซึ่งมันมันโดดเด่นมากนะวอแต่อย่างอย่างเงี้ยวอชอบชอบตรงไหนอืม
ครับ ชอบตรงสีจริงๆผมชอบคู่สีเหลืองกับสีน้ำเงินมากๆเลย
อืม มันดูขับมันดู
ใช่มันมันดูส่งเสริมกันครับแล้วก็ด้วยความที่มันมีความหมายถ้าเกิดผม
ส่งเสริมกันเนาะ อืม อืม
เดาไม่ผิดนะมันมันสื่อถึงความที่เป็น
อืม
summer มากๆเลย
อืมจริง
ดวงอาทิตย์ก้อนเมฆแล้วก็ท้องฟ้าน้ำทะเลอะไรเงี้ยมันมันมันแบบใส่ความหมายลงไปในสีได้อย่างลงตัวแล้วก็ชอบคู่สีนี้มากนะ
อืม อืมอืมแล้วมันมีความเป็นตัวของวอเต็มที่เลยนะเพราะว่ามันสะท้อนถึงความสดใสสะท้อนถึงแบบอยู่ในช่วงวัยที่ต้องออกไปแบบเหมือนอ่าใช้ชีวิตออกไปหาประสบการณ์ออกไปทำกิจกรรมก็ใช้
ครับ
anello ใบนี้ออกไปครับผมว่าคนก็ต้องถามแน่ๆเฮ้ยนี่รุ่นไหนอะไรเงี้ยมันโดดเด่นจริงๆนะครับอ่ะของจริงก็จะอยู่ซ้ายมือ
นี่ครับ
น่ารักเนาะแต่ว่าจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าสังเกตอีกหนึ่งจุดนะใครสังเกตได้เหมือนผมบ้างครับก็คือตัวซิปกับตัวหมุดถ้าเป็นรุ่นก่อนมันจะเป็นสีทองนะซิปกับหมุดแต่ว่ารุ่นเนี้ยจะเป็นสีเงินถ้าสังเกตดีๆนะนี่คือ detail เล็กๆน้อยๆที่วอใส่เข้ามาด้วยทำไมต้องเลือกเป็นสีเงินนะมันดู
เงินทองจะได้ไหลมาเทมาไม่เกี่ยว
อ๋อกระเป๋าเรียกทรัพย์ใช่ไหม
ไม่ก็รู้สึกว่ารู้สึกว่าสีสีเงินมันมันดูจะเป็นกันเองมากกว่าสีทอง
อืม อ๋อเออจริงเนาะ
นะ ใช่แล้วมันมีสีเหลืองอยู่แล้วครับมันมีสีเหลืองอยู่แล้วแล้วถ้าเกิดเป็นสีทองน่าจะ
อืม อ๋อใช่ มันมันไม่ไม่ไม่เบรกกัน เออโอ้โหอันนี้ของจริงครับปรบมือสิฮะ พอวอพูดแล้วเราผมว่าพอวออธิบายแล้วมันเห็นภาพเลยนะว่าเออจริงพอเลือกเป็นหมุดสีเงินปุ๊บเนี่ย มันก็เหมือนแบบทำให้กระเป๋าใบนี้เนี่ยดูมี detail แล้วมันดูโดดเด่นมากขึ้นกว่าเดิมด้วยซ้ำนะฮะโอ้โหถือว่าใส่ใจทุกรายละเอียดจริงๆนะฮะสำหรับรุ่นนี้เนี่ยก็เป็นรุ่น Limited Edition นะครับ และก็ต้องบอกได้เลยนะครับว่าวันนี้เนี่ยเราอยากจะให้วอพูดถึงรุ่นอื่นๆด้วย เพราะว่าไม่ใช่มีแค่รุ่นนี้รุ่นเดียวนะ จริงๆเรายังมีอีกหลาย ๆ รุ่นนะครับแต่ว่าต้องบอกได้เลยนะครับว่า
ใช่ครับ
ผลงานที่วอมีกับ anello เนี่ยมันยังไม่หมดเท่านี้ มันยังมีรุ่นอื่นด้วยใช่ไหมวอต้องติดตามใช่ไหม
ครับผม รอติดตาม
อืม อืมโอเค
ครับ
ก็ต้องบอกได้เลยนะครับว่านี่คือ